สำหรับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับ โมโตจีพี สนามที่ หก คาตาลุญญากรังปรี นับเป็นสนามที่ยากลำบากสำหรับสองนักบิดจากทีม repsolhonda ที่พวกเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักกับการแข่งขันทั้งใน sprint race และ main race ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันในวันอาทิตย์ ทั้งโจอันเมียและลูก้ามารินีก็ออกมาเปิดใจว่าพวกเขายังมั่นใจกับ Honda ที่มีทิศทางที่ดีขึ้น โดยโจอันเมียที่จบอันดับ สิบห้า ใน main race ได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันเป็นสุดสัปดาห์ที่ยุ่งยากและมันกำลังจะสิ้นสุดลง แต่เรารู้ว่ามันจะเป็นเช่นไรสำหรับเรากับเส้นทางนี้ ซึ่งเรากำลังลองบางสิ่งที่นี่ในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งมันจะช่วยเราได้มากในอนาคต แต่สุดสัปดาห์นี้มีความซับซ้อนมาก และผมมั่นใจว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นสำหรับการแข่งขันครั้งต่อไป ซึ่งผมคิดว่าเราจะสามารถกลับเข้าสู่เส้นทางของเราได้ เราทำงานกันต่อไปและมุ่งเน้นไปที่ผลระยะยาว ซึ่งก้าวแรกของเรากำลังจะมาถึง ส่วนในรายของลูก้ามารินีที่จบอันดับ สิบเจ็ด ก็เปิดใจว่า วันนี้เป็นการแข่งขันที่ดีที่สุดของผมในฐานะนักบิดของ Honda ผมรู้สึกแข็งแกร่งมากตั้งแต่ออกสตาร์ท แต่วันนี้พื้น track มันค่อนข้างลื่น ซึ่งมันทำให้อุณหภูมิของยางหน้าสูงขึ้นเร็วมาก และที่นี่มันเป็นเรื่องยากสำหรับนักบิดทุกคนเสมอ ดังนั้นเราต้องมีสมาธิให้มาก ซึ่งผมก็ทำมันได้ดี และรถของเรากำลังมีการปรับปรุง ซึ่งผมก็รู้สึกดีขึ้นกับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี และยังมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องปรับปรุง ซึ่งสนามหน้าที่มูเจโล ผมคิดว่าเราน่าจะมีผลงานที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไป หก สนามกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลูก้ามารินีเป็นนักบิดเพียงคนเดียวของ Honda ที่ยังเก็บคะแนนสะสมไม่ได้เลยแม้แต่แต้มเดียว สำหรับแฟนๆของ Honda ก็คงต้องติดตามให้กำลังใจพวกเขากันต่อไป ก็หวังว่าสนามที่มูเจโลพวกเขาจะมีผลงานที่ดีขึ้น และทั้งหมดก็คือข่าวสารและความเคลื่อนไหว MotoGP ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ และก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ